สวัสดีค่ะเด็กๆพบครูพรแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้ครูพรจะมาสอนแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วนะคะและเปิดไปหน้าที่เจ็ด หน้าที่หกกับหน้าที่เจ็ดนะคะ วันนี้นะคะครูพรจะมาสอนเกี่ยวกับหนูรักสุขภาพนะคะเด็กตื่นนอนเช้ามาเด็กต้องทำอะไรบ้างคะ เด็กต้องอาบน้ำแปรงฟัน รับประทานอาหารขับถ่าย ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนนอน หลับให้เพียงพอนะคะเอาวันนี้ครูพรจะเด็กๆเดินแบบฝึกหัดหน้าที่หกนะคะ หน้าที่หกค่ะสังเกตภาพกับสนทนาเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพและสำรวจตนเองโดยใส่เครื่องหมายถูกนะคะลงในช่องสี่เหลี่ยม ภาพที่ได้ปฏิบัติในแต่หนึ่งวัน เด็กดูภาพแรกคือภาพเด็กๆคนนี้กำลังทำอะไรคะอาบน้ำเด็กต้องอาบน้ำไหมคะเด็กต้องอาบน้ำก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปค่ะ ภาพที่สอง เด็กๆขับถ่ายไหมคะ เด็กก็ใส่เครื่องหมาย ถูกลงไปใน ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะต่อไปภาพที่สามรับประทานอาหารเด็กๆต้องรับประทานอาหารไหมคะ อ่าเด็กต้องรับประทานอาหารรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ใส่เครื่องหมายถูกลงไปช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไป ภาพเด็กออกกำลังกายเด็กต้องออกกำลังกายนะคะในแต่ละวันเด็กต้องออกกำลังกายนะคะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเด็กก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปค่ะ เมื่อเด็กๆออกกำลังกายแล้วเด็กๆก็ต้องพักผ่อนไหมคะในเวลากลางคืนเด็กๆต้องพักผ่อนให้เพียงพอ อ่ะเด็กนอนหลับพักผ่อนเด็กก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปค่ะ ต่อไปเด็กดูหน้าที่เจ็ดนะคะที่เจ็ด ฉันกับตุ๊กตาอ่าวันนี้ครูพรจะสอนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิต ภาพนี้เป็นภาพคนนะคะคนมีชีวิต สิ่งมีชีวิตก็คือคน พืช สัตว์นะคะเป็นสิ่งมีชีวิต ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็คือตุ๊กตาโต๊ะเก้าอี้ พัดลม นะคะอ่าดูเด็กๆดูสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต บอกว่าสำรวจความต้องการในใช้สิ่งของตามที่กำหนดแล้วขีดเครื่องหมายถูก ลงในตารางตามผลการสำรวจ อ่าเด็กดูนะคะสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต ที่อยู่อาศัยอ่าเด็กดูช่องที่มีคนนะคะตัวฉัน ที่อยู่อาศัยคนต้องการไหมคะ อ่าคนต้องการที่อยู่อาศัยเด็กๆก็ใส่เครื่องหมายตรงคำว่าเครื่องหมายถูกคำว่าต้องการค่ะอ่าใส่เครื่องหมายถูกลงไปค่ะ ต่อไปเสื้อผ้าเสื้อผ้า อ่ะเด็กดูคนนะคะคนเป็นสิ่งมีชีวิต คนต้องการที่อยู่ไหมคะอ่ะต้องการที่อยู่เด็กก็ใส่เครื่องหมายถูกตรงคำว่าต้องการลงไปค่ะ ต่อไปค่ะตุ๊กตาตุ๊กตาเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ตุ๊กตาต้องการที่อยู่ไหมคะ ตุ๊กตาก็ต้องการที่อยู่ค่ะเพราะต้องเด็กๆเอามาเล่นในบ้านใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ใส่เครื่องหมาย ถูกลงไป ในช่องต้องการต่อไป ตรงเครื่องเสื้อผ้าคนต้องการเสื้อผ้าไหมคะอ่าคนต้องการเสื้อผ้าเด็กก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไป ช่อง ต้องการค่ะต่อไป ตุ๊กตาตุ๊กตาต้องการเสื้อผ้าไหมคะ ตุ๊กตาก็ต้องการเสื้อผ้าเหมือนกันที่เด็กๆเอาชุดมาเปลี่ยนให้ ตุ๊กตานะคะอ่าตุ๊กตาก็ต้องการเสื้อผ้าเด็กก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปค่ะ ต่อไปอาหาร อาหารคนมีชีวิตต้องกินอาหารไหมคะอ่าต้อง กินอาหารใส่เครื่องหมายถูกลงไป ช่องต้องการค่ะ ต่อไปตุ๊กตาตุ๊กตาเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ตุ๊กตาต้องการอาหารไหมคะตุ๊กตาไม่ต้องการอาหารก็ใส่เครื่องหมายถูกตรงไม่ต้องการค่ะอ่าใส่เครื่องหมายถูกลงไปค่ะ ต่อไปยารักษาโรคยารักษาโรค คนต้องการยารักษาโรคไหมคะเมื่อเวลาเจ็บป่วยเด็กๆก็ต้องรับประทานอาหารได้รับประทานยา ยารักษายารักษาโรคนะคะอ่าเด็กก็ใส่เครื่องหมาย ต้องการในยารักษาโรคลงไปค่ะ ต่อไปตุ๊กตาเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ตุ๊กตาต้องการยารักษาโรคไหมคะอ่าไม่ต้องการเด็กก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปตรงต้องไม่ต้องการค่ะ วันนี้ครูพรก็มีการบ้านเด็กทำสองหน้านะคะหน้าที่หก กับหน้าที่เจ็ดนะคะ สวัสดีค่ะ